ความคืบหน้าล่าสุดลุงพลระบุหลังการแถลงข่าวว่าตนภูมิใจในการแถลงข่าวที่ตำรวจยังไม่พักคดียังจะสืบสวนต่อไปซึ่งตนไม่เห็นด้วยหากมีการพักคดีตนคิดว่าถึงแม้ผบ.ตร.จะบอกว่าไม่มีใครเป็นคนผิดแต่ทางปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ที่มีต่อตนบางอย่างมันยังคลุมเครือ แต่ตนก็ยังสบายใจขึ้นมานิดหนึ่งเพราะผบ.ตร.พูดกว้างเกินไป ส่วนการจดบันทึกของตนที่จดไว้ขณะฟังแถลง เป็นการจดรายละเอียดช่วงเวลาที่ตำรวจนำมาตั้งเป็นประเด็นคือช่วงเวลาเกิดเหตุ 9:11 น.ถึง 9:49 น.ที่ยึดจากการ เวลาการเล่นคอมและเล่นมือถือของน้องชมพู่กับพี่สาวรวมถึงเวลาการเก็บหลักฐานพยานวันตายของน้องชมพู่เวลาการตายของน้องชมพู่ ตรงกับที่ตนได้ยิน บนเขาหรือไม่ตนอยากรู้ว่ามันเพี้ยนไปมากแค่ไหนหากถามว่าอะไรไม่ตรง ตนต้องกลับมาคิดก่อน ทั้งนี้ตนยอมรับอย่างหนึ่งว่าไม่สบายใจตรงช่วงเวลาเกิดเหตุคือ 9:11 น.ถึง 9:49 น.เพราะเป็นช่วงที่ตนนั้นอยู่กับป้าแต๋นโดยลำพังทำให้ตนตกเป็นคนต้องสงสัย การระบุเวลานี้แสดงว่าตำรวจกำลังสงสัยตน ก็อยากถามว่าตำรวจ เอาอะไรมายืนยันช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่น้องชมพู่หายตัวไป เอาอะไรมาเทียบว่าช่วงเวลานี้ น้องชมพู่ กับน้องสดิ้งนั้นอยู่ด้วยกันเพราะก่อนหน้านี้น้องสดิ้งก็ให้เวลาเป็นช่วงเวลาหลับ คือ 8:50 น.ถึง 9:01 น.ดังนั้นเวลาเหล่านี้เอาอะไรมายืนยันจึงเป็นข้อกังวลที่ทำให้ตนนั้นไม่สบายใจถึงแม้เวลาที่ผ่านมาตนจะพิสูจน์ตัวเองมาโดยตลอด ตนยืนยันว่า ดีใจภูมิใจที่ยังสืบสวนต่อไป แต่ตนก็คงต้องต่อสู้ไปเพื่อให้น้องชมพู่นั้นได้รับความเป็นธรรมวันนี้ผิดหวังที่ไม่ได้ตั้งคำถามตนเคยพบผบ.ตร.เพียงหนึ่งครั้งแต่คิดว่าท่านคงลืมตนแล้ว และการที่ท่านบอกว่าวันนี้ผู้เกี่ยวข้องทางคดีคนอื่นไม่มาตนก็อยากถามว่าแล้วคิดว่าพวกเขาจะมาไหม ทำไมตำรวจไม่ทำหนังสือเชิญมา ลุงพลกล่าวอีกว่า ส่วนตัวไม่ได้กังวลเพราะยืนยันมาตลอดว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ก็รู้สึกเสียดายที่ผบ.ตร.ไม่เปิดโอกาสให้ตนได้ถาม ส่วนเรื่องของเส้นผม ที่พบ DNA ที่สามารถระบุได้ว่า เป็นของบุคคลใด ระบุได้เพียงเป็นญาติทางฝั่งแม่ก็ยิ่งทำให้มั่นใจในความบริสุทธิ์ของตนเอง ทีมข่าวได้สอบถามนางสมพรหลับโพป้าของน้องชมพู่เปิดเผยว่าตนฟังแล้วตำรวจยืนยันว่าลุงพลและคนอื่นๆที่ถูกพูดถึงในคดีไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยตนก็สบายใจขึ้น แต่การกระทำของทีมตำรวจที่ทำงานในพื้นที่ตนขอให้ทำงานอย่างเป็นกลางเนื่องจากบ้านตนนั้นถูกค้นรถตนถูกค้นอีกอย่างผบ.ตร.ระบุว่าการค้นนั้น จะค้นจากละแวกใกล้ๆบ้านน้องชมพู่ก่อน แต่ความจริงแล้วบ้านตนอยู่ไกล กลับถูกค้นก่อน ซึ่งจนถึงวันนี้บ้านใกล้ๆถูกค้น ละเอียดหรือยังเท่าที่ตนรู้ไม่มีการค้นเหมือนกับบ้านของตน ทั้งนี้ตนคิดมาก่อนแล้วว่า อาจจะไม่ได้มีสิทธิ์ถามคำถามส่วนตอนที่แถลงจบแล้วน่ะ แบ็กดรอปคล้ายจะล้ม ตนก็คิดว่าอาจจะมีอะไรขลังๆตนคิดว่า ทำดีย่อมได้ดี ตนคิดถึงน้องชมพู่ตลอดเวลา ตนขึ้นเครื่องมาก็คิดถึงตลอดว่า ตนจะมาเจออะไรบ้าง ส่วนเรื่องเส้นผมตนยืนยันในตัวเองได้ แต่น้องๆตนน่ะ และคนในครอบครัวที่ เป็นผู้หญิง ต้องมีการเคลียร์ตัวเองว่า เกี่ยวข้องอย่างไรเพราะตนไม่ได้ขึ้นภูเหล็กไฟไปเลยนะ ช่วงที่มีการค้นหา ทุกคนย่อมรู้แก่ใจว่าเกี่ยวข้องหรือไม่ความคืบหน้าล่าสุดไขปริศนาลุงพลพ่อแม่ทำไมเครียดฟังผบ.ตร.แถลงวิเคราะห์ถอดรหัสภาษากาย นายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลหรือหมอก๊อฟเจ้าของเพจ Facebook คุณหมอสตอรี่วิเคราะห์ภาษากายของพ่อแม่น้องชมพู่ลุงพลและป้าแต๋นขณะที่ฟังพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงข่าวความคืบหน้าคดีน้องชมพู่ คุณหมอก๊อฟนะครับบอกว่าในขณะที่ลุงพล กำลังนั่งฟังแถลงข่าวนั้นสังเกตเห็นได้ชัดว่ามีการกัดฟันบ่งบอกถึงความกังวลใจขณะที่นักข่าวสัมภาษณ์ลุงพลมีการก้มหน้ารู้สึกเหมือนลุงพลหงุดหงิดใจเล็กน้อย เนื่องจากลุงพลเป็นคนตรงไปตรงมาคงอยากได้คำตอบที่ชัดเจนมากขึ้นเพราะวันนี้คำตอบไม่ชัดเจน จึงต้องการความชัดเจนมากขึ้น อย่างเช่นเรื่องห้วงเวลาที่น้องชมพู่หายไป ขยายเวลาจากเดิมซึ่งลุงพลมีส่วนคาบเกี่ยวกับช่วงเวลานี้ด้วยจึงกังวลใจมากขึ้น ส่วนด้านแม่น้องชมพู่นะครับดวงตาหันมองมาทางซ้ายแสดงถึงความเป็นห่วงกังวลใจท่าทางที่ยิ้มกว้างแสดงความดีใจ อย่างมาก เมื่อฟังคำที่ถูกใจ บางครั้ง ลูบแขนซ้ายแสดงถึงวิธีการคลายเครียดขณะฟังส่วนการก้มมองต่ำ แสดงถึงอาการวิตกกังวล การเหลือบมองไปทางซ้ายมีอาการเหลือบมอง และหันไปมองสามีบ้างไม่ได้มองขึ้นบนหรือมองจาก ข้างบนลงล่างไม่ได้คิดอะไรมากมายหันไปมองสามีเป็นช่วงๆด้านของพ่อน้องชมพู่ดวงตาแสดงถึงตั้งใจการฟังแถลงข่าว การลูบแขนแสดงถึงความเครียด ยิ้มมุมปากแสดงถึงความดีใจ เม้มปากแสดงถึงอาการเครียด คิดหนักวิตกกังวล มือทั้งสองข้างประสานกับหัวเข่าแสดงถึงความวิตกกังวล มีการลูบมือ หรือเอามือไปล็อกบริเวณหัวเข่าแสดงว่ามีความกังวลใจอยู่ หรือแสดงว่าอึดอัด ไม่สบายใจ หรือยังมีความไม่มั่นใจในตัวเองอยู่ซึ่งล่าสุดนะครับนางสาวิตรีวงศรีชาหรือแม่ของน้องชมพู่นะครับได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวว่าตนรู้สึกดีใจและมั่นใจในการทำงานของตำรวจและตลอดเวลา มากกว่า1ชั่วโมงที่ตนนั่งฟังแถลงข่าววันนี้ตนก็ไม่ค่อยมีความกังวลหรือความเครียดแต่อย่างใดเพราะส่วนใหญ่ตนก็จะเห็นตำรวจทำงานอยู่ในทุกๆวันอยู่แล้วและตนก็รู้มาก่อนหน้านี้ประมาณ2วันคือ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ว่าตำรวจจะมีการแถลงข่าวสรุปคดีส่วนประเด็นผบ.ตร.ได้พูดถึง2ข้อหาคือข้อหาพรากเด็กไปจากบิดามารดาและซ่อนเร้นอำพรางศพ2ข้อหานี้นั้นตนก็ไม่สามารถตอบได้ว่าผู้ต้องหาคนดังกล่าวจะมีปัญหากับตนในเรื่องใดและตนไม่รู้เหตุจูงใจของผู้ก่อเหตุจริงๆแต่ตามข้อหาที่ทางผบ.ตร.ตั้งไว้2ข้อหาตนก็ถือว่าใช่ความคืบหน้าล่าสุดนะครับลุงพลป้าแตนมั่นใจบริสุทธิ์หลังผล DNA เส้นผมข้างศพน้องชมพู่นั้นตรงกับญาติฝ่ายแม่ลุงพลป้าแตนเปิดใจหลังฟังผบ.ตร.แถลงคดีน้องชมพู่แคลงใจทำไมตำรวจยึดเวลาหายตัวจากโน้ตบุ๊ก Facebook 2 ตุลาคมนะครับที่สโมสรตำรวจลุงชัยพลวิภาหรือลุงพลนะครับกล่าวภายหลังจากที่ได้ฟังการแถลงข่าวคดีน้องชมพู่ว่า ส่วนตัวรู้สึก เคลือบแคลงใจที่ตำรวจนั้นระบุเวลาที่น้องชมพู่นั้นหายประมาณ 9:49 น.ถึง 10:11 น.
โดยยึดจากคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่น้องชมพู่นั้นดู YouTube และเล่น Facebook ที่สดิ้งเล่นครั้งสุดท้ายมาเป็นเวลาที่ชมพู่หายตัวไป ซึ่งตนคิดว่าตอนที่ชมพู่หายตัวไปนั้นอาจจะไม่ได้อยู่หน้าคอมก็เป็นได้แต่เหตุใดตำรวจจึงให้น้ำหนักไปทางนั้นเหมือนเป็นการพยายามโยงมาหาตนเพราะช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงที่ตนมีการเดินทาง ทั้งนี้หลังจากฟังคำแถลงที่ยังไม่สามารถออกหมายจับได้นั้นส่วนตัวก็ไม่ได้กังวลเพราะยืนยันมาตลอดว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ก็รู้สึกเสียดายที่ผบ.ตร.ไม่เปิดโอกาสให้ตนได้ถามส่วนเรื่องของเส้นผมที่พบ DNA ที่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นของบุคคลใดระบุได้เพียงเป็นญาติทางฝั่งแม่ก็ยิ่งทำให้มั่นใจในความบริสุทธิ์ของตนเองขณะที่ป้าแต๋นกล่าวว่าตนไม่ได้รู้สึกกังวลหลังจากตำรวจแถลงเรื่อง DNA นั้นเส้นผมที่พบใกล้ศพน้องชมพู่ว่าเป็นญาติทางฝั่งแม่พร้อมระบุว่าในบรรดาพี่น้อง5คนตัวเองมั่นใจว่าสัมผัสและยุ่งเกี่ยวกับน้องชมพู่2 วันก่อนที่น้องจะหายตัวไปตนอาบน้ำให้กับน้องชมพู่แล้ววันที่ขึ้นภูเหล็กไฟไปค้นหาไม่มีญาติพี่น้องทางฝั่งแม่ขึ้นไปด้วยหลังจากนี้ถ้าตำรวจจะมาสอบถามจะมาสอบสวนก็พร้อมต้อนรับตลอดเวลาเพราะอยากให้จับคนร้ายได้โดยเร็ว